ดีพี่น้องทุกท่านครับที่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาพูดที่ขอนแก่นคำแรกที่อยากพูดคือก้อยที่นี่อร่อยมากเมื่อคืนไปกินมาปกติทับอาถันจริงๆไม่ตัวเนี้ย ปกติที่ผมพูดกรุงเทพอยกจำดาบไหมครับจำบจำดาบโอเคครับปกติถ้าผมพูดที่กรุงเทพมันจะเป็นช่วงที่ผู้ชมผู้ฟังจะยกโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดในขณะที่นักข่าวช่องปกติจะเอากล้องลง <Hi. S 1> ไม่อยาก เสี่ยงกับการพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์ในที่สาธารณะล่าสุดมีคนไปแจ้งความมาตรา112ผมกับไว้ทีวีเนื่องจากไว้ทีวีถ่ายทอดสดตอนที่ผมพูดเมื่อวันที่19กันยายนที่สนามหลวงเขาปิดปากผมไม่ได้เขาก็เลยเลือกวิธีการที่จะปิดสื่อที่ถ่ายทอดสดตอนที่ผมปราศัย ก็ไม่เป็นไรผมถือว่าต่อไปนี้ก็เป็นคำมั่นสัญญาของผมว่าผมจะตระเวนพูดเรื่องเหล่านี้ทั่วประเทศเพราะมันไม่เปิดโอกาสให้มีการถ่ายทอดสดตอนที่ผมพูดเมื่อสักครู่ผมฟังคุณโรมพูดเรื่องการแก้รัฐมนูญไปพร้อมกับความจงรักภักดีต่อสถาบันกษรศริย์เป็นไปได้ ความจริงคำนี้ผมไม่อยากจะใช้ในระบบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุขเพราะคําว่าจงรักภักดีมาเป็นคําศัพท์คําเดิมที่เราใช้ในสมัยที่ประเทศปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชจะเอามาใช้ในระบอบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุขไม่ได้คาคาเดียวที่จะเหลืออยู่นั่นคือคําว่าเคารพซึ่งกันและกันระหว่างก,กษัตริย์กับประชาชน เดิมเมื่อถึงวันเฉลิมพระชนประชาชนก็แสดงความเคารพต่อสัตว์ต่อกับพระหมหากษัตริย์โดยการปักธงทิวโดยการเคารพด้วยวิธีการอื่นๆแต่เวลามันผ่านไปผมคิดว่าการแสดงความเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นประชาชนกับสถาบันกษัตรชชิย์มันลดน้อยถอยลงไปทุกทีวันนี้มีการเรียกร้องใหม้มีการยืน ระหว่างเพลงสรรเสริญในโรงหนังเรียกร้องให้ไม่มีการรับปริญญาต่อองค์พระมหากษัตริย์คนรุ่นใหม่เขาไปถึงจุดไหนกันแล้วในขณะเดียวกันผมคิดว่าสถาบันกษัตริย์เองก็ไม่ได้แสดงความเคารพต่อประชาชนเช่นกันพี่น้องจำได้ไหมครับเมื่อครั้งที่รัฐธรรมนูญผ่านประชามติในปี59ผ่านประชามติแล้วนะครับ นายกรัฐมนตรีเอารัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าพระมหากษัตริย์สั่งให้แก้รัฐธรรมนูญที่มาจากการลงประชามติของประชาชนนี่แหละถ้าเป็นในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเรื่องนี้ทําไม่ได้สั่งให้แก้ในหลายประเด็นเช่นแก้ให้องค์พระมหากษัตริย์เนี่ยถ้าไม่อยู่ในประเทศซึ่งเดิมทีเราเขียนไว้ว่า จะต้องมีการตั้งผู้สําเร็จราชการแทนพระองค์กษัตริย์สั่งให้แก้เป็นว่าต่อให้กษัตริย์ไม่อยู่ในประเทศก็ไม่ต้องมีผู้สําเร็จราชการแทนพระอ,องค์เราจึงได้เห็นองค์พระมหากษัตริย์ไม่ประทับอยู่ในประเทศแต่ไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันถ้าเป็นร,รัฐธรรมนูญของประเทศนอร์เวย์เขาเขียนวาชัดเจนนะครับว่าถ้ากษัตริย์ไม่อยู่ในประเทศ6เดือนเนี่ยต้องสละราชสมบัติถ้าเป็นนอร์เวย์เขียนไวอ้อย่างนั้น สิ่งนี้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเราไม่ได้มาคุยกันในบทบาทและหน้าที่ของสถาบาันกษัตริย์ไม่ได้มาคุยกันนานมากแล้วจนกระทั่งเกิดปรากฏการณ์ของคนรุ่นใหม่ที่ลุกขึ้นมาทวงถามเจอเด็กมัธยมผูกลิบปิ้นสีขาวเจอเด็กมัธยมชูสามนิ้วต่อมล้อเพลงชาติเจอนักเรียนนักศึกษามหาวิาลยนัดชุมนุมกันทั่วประเทศ นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ของการเรียกมาคุยกันระหว่างบทบาทของสถาบันการศรกย์กับประชาชนปลบมือให้ตัวเองนะครับว่าบทบาททั้งนี้เรามาร่วมกันเมื่อกี้ผมฟังคุณโลมพูดถึงเรื่องเจ้าของสวผมก็ฟังแล้วผมก็ตีความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ <laughs> แหละก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเมื่อ,อไร เจ้าของสอวอได้มาเห็นสิ่งที่พวกเรานำเสนอได้มาเห็นปรากฏการณ์ที่คนรุ่นใหม่ติดแฮชแท็ก Republic of Thailand เจ้าของสอวอต้องคิดใหม่แล้วว่าประเทศนี้มันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่มีใครที่จะยอมใครในความหมายที่ว่าเป็นค่าทาสบริวารอีกแล้วไม่มีการแก้รัฐมน,นูญก็เหมือนกัน มาถึงวันนี้ผมต้องพูดตรงๆว่าเราไม่สามารถใช้รัฐสภาในการแก้รัฐรมนูญได้อีกแล้วครับพี่น้องมันมาถึงทางตันของมันแล้วเดิมทีแล้วก็มีความคาดฝันคาดหวังว่ารัฐสภามันจะฟังเสียงของประชาชนชุมนุมพันคนก็แล้วหมื่นคนก็แล้วแสนคนก็แล้วมันไม่ฟังเสียงของประชาชน การออกแบบรัฐมนูญฉบับนี้มันออกแบบมาเพื่อไม่ให้มีการแก้โดยรัฐสภาทางเดียวที่จะแก้รัฐธรรมนูญได้คือการลงท้องถนนอย่างเดียวครับพี่น้องไม่มีทางอื่นผมยืนยันว่าไม่มีทางอื่นที่แก้รัฐธรรมนูญได้ถ้าพวกเราไม่ไปชุมนุมเรียกร้องแต่เขาก็รู้ เขาก็พยายามทําลายกระบวนการของพวกเราลงเรื่อยๆให้การชุมนุมมันอ่อนล้าลงอ่อนล้าลงอ่อนล้าลงใช้ไอ้พวกสุนทรับใช้ไปแจ้งความจับแกนนําในที่ชุมนุมในที่ต่างๆจับเข้าคุกจับผมไปเข้าคุกจับไม้ไปเข้าคุกห้าวันคิดว่าผมจะกลัวมันจะกลัวได้ไงครับ หมอไม่กลัวโรงพยาบาลฉันใจทนายมันก็ไม่กลัวคุกฉันนั้นผมผมไปทุกวันในเรือนจำห้องที่ผมอยู่มันจะมีกล้องวงจรปิดที่ดูผมกับไม้ตลอดเวลาว่าไอ้สองคนนี้มันเข้าคุกแล้วมันจะเงียบเหงาเศร้าส้อยร้องห่มร้องไห้อจากลับบ้านหรือเปล่าขอโทษทีครับผมก็รู้ว่ามันมีกล้องดูอยู่วันหนึ่งผมตื่นขึ้นมาอาบน้ำสามครั้งแก้ผ้าด้วย ทำให้มันเห็นว่ากูไม่ได้กลัวติดคุกไอ้ฮาแต่กูกลัวไม่ได้ประชาธิที่ปไตยจับไปขังกี่ครั้งขังกี่วันมันก็ต้องยืนยันอย่างนี้สุดท้ายกลัวพี่น้องจะไปชุมนุม19กัายากันอย่างเชิงพลายปล่อยภายในห้าวันไอ้ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่เขาไปคุยกับผมเป็นใครตอนนั้นยังดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมรชาชัณฑ์ขออนุญาตเล่าให้ฟังเข้าไปคุยกับผมอยู่3ามครั้ง ครั้งแรกคือวันหลังจากที่ผมติดคุกวันแรกตอนเช้าท่านก็เรียกเข้าไปคุยพูดยาวเหรฮะพูดเรื่องในคุกพูดเรื่องการอยู่ร่วมกันของคนในคุกเราไม่ควรจะไปสร้างความขัดแย้งนู่นนั่นนี่สุดท้ายผมจับความหมายได้ระหว่างวันท้ายก็คือไม่อยากให้ผมเขียนข้อความออกมาจากในคุกเพื่อมาติดต่อกับพี่น้องข้างนอกแม้เสร็จแรกเป็นอย่างนั้นเราก็เป็นรับปากเราก็อยู่ข้างในเราคิดว่าเออวัน วันลุ่งขึ้นมีทนายมาเยี่ยมกูเขียนเมสเซจแน่เรียกร้องให้พี่น้องมาร่วมชุมนุมปรากฏว่าขังไปได้ห้าวันอาบน้ำยังไม่หนำใจขังไปได้ห้าวันตอนเช้ายังไม่กินข้าวเช้าผู้คุมปุกให้ไปเจออธิบดีกรมรฐฐาชธรรมอีกเป็นครั้งที่สองวันจัน์นะครับเป็นวันหยุดราชการด้วยท่านอธิบดีมาคุยกับผมท่านก็พูดยืดยาวไปนะฮะ เรื่องนู่นนั่นนี่เรื่องการวงการเมืองแต่ผมจับใจความระหว่างบรรทัดได้ท่านถามว่าตกลงทนายอานนท์กับไหมจะประกันตัวหรือเปล่าผมบอกท่านว่าเอาไว้หลังการชุมนุม19กันยาค่อยมาคุยหลังจากน,นั้นอีกประมาณเจชั่วโมง4ี่โมงเย็นมีคำสั่งสารไปปล่อยผมทั้งทั้งที่ไม่ได้ยินประกันตัวตอนปล่อยก็ยังอุตส่าห์มาส่งผมด้วย ผมด้วยความทราบซึ้งตอนนั้นไม่รู้ว่าท่านจะได้รับการแต่งตั้งเป็นราชะเลขาผมก็ไหว้ยอย่างงามนลครับไปผมบอ,อกนอคุกุไอเราเป็นคนมืออ่อนเจอผู้ใหญ่มันต้องไหว้แต่ถ้ารู้ว่าท่านเป็นราชะเลขาในเวลาต่อมาเนี่ยผมจะไม่ไหว้ครับผมจะฝากไปถามถามถึงเจ้าของสอวอของค่โรลนนั่นแหละว่าไอข้อเรียกร้อง ของเยาวชนประชาชนปวดแอกเนี่ยข้อเรียกร้องของธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยท่านคิดว่าไงการเรียกร้องให้สถาบันกษรตริย์ปรับปรุงตัวเนี่ยท่านจะเห็นด้วยกับพี่น้องประชาชนหรือไม่เพราะตอนนี้นอกจากประชาชนนิสิตนักศึกษาแล้วข้าราชการจํานวนมากก็ไม่พอใจเหมือนกันไอ้หัวกินเกรียนสามขาวสามข้างเนี่ยถามไปที่ตำรวจพี่พอใจหรือเปล่าแต่ทรงผมแบบเนี้ย ขาวสามด้านเหมือนกะลาคอดอยู่ข้างบนเนี่ยว,วันวันละเมอใจย่อยกออกอึ๊บยกอออกอึ๊บเนี่ยพอใจหรือเปล่าท่านพอใจหรือเปล่าที่สถาบันกษัตริย์ปฏิบัติกับท่านแบบนี้ฝากไปถามพี่น้องตำรวจที่อยู่รอบๆวันเกิดของท่านรัฐบาลจัดให้มีการชุมนุมข้าราชการเพื่อถวายพระพรในขณะเดียวกันที่องค์พระมหารรกษัตริย์อยู่ที่เยอรมันแบบนี้ ข้าราชการพอใจหรือเปล่า <Wow. S 1> ข้าราชการเองก็ต้องพูดออกมาตรงๆไม่ใช่องค์พนันอยู่เรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกองค์าพยศในรัฐธรรมนูญนี้เราเป็นประเทศเดียวกันถ้าเราไม่พอใจถ้าเราคิดว่าท่านทําไม่ถูกพวกท่านก็พูดออกมาอย่าปล่อยให้แค่นิสิตนักศึกษาประชาชนส่วนหนึ่งต้องไปเสี่ยงเป็นเสียงตายในกรุงเทพมหานครถ้าไม่พูดกันตรง,ตรงไม่มีทางแก้ปัญหาได้ รัฐสภาก็เหมือนกันเดิมทีผมมีความฝันความหวังว่ารัฐสภาเนี่ยมันจะฟังเสียงของประชาชนเรามาชุมนุมกันหลายครั้ง18กรกฎาคมคน4-5พัน10สิงหาที่ธรรมศาสตร์คนเป็นหมื่นหนึ่ง16สิงหาคนประมาณ40,000ที่รัฐดำเนินกระทั่งวันที่19คนเป็นแสนมันไม่ย่อมฟังอยู่ดีเพราะอะไรเพราะเขาคิดว่า ประชาชนมันไม่มีน้ำยานในการต่อรองเขาต้องการอะไรต้องได้อย่างนั้นต่อไปนี้ผมขอ,อยญาเรียนตามตรงว่าการชุมนุมที่เป็นเพียงแค่การชุมนุมไปแล้วกลับไม่ได้อะไรติดหมายติดมือกลับบ้านจะไม่มีอีกต่อไปการชุมนุมที่จะมีในครั้งต่อไป ถ้าประยุทธ์ไม่ออกไม่มีทางหยุดการชุมนุมครับถ้าสอวอไม่ออกไม่มีการหยุดการชุมนุมเราต้องร่วมกันไล่สององค์คาพยศหนีออกไปก่อนไม่งั้นรัฐธรรมนูญจะไม่พูดถึงการแก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญเรา แต่เรายอมให้คนโง่บริหารประเทศต่อไปไม่ได้แล้วยอมให้สุนัขรับใช้ไปยกมือผ่านกฎหมายแบบโง่ๆ2 5ง้250คนไม่ได้อีกแล้วพี่น้องลองฟังสิครับในการอภิปรายการแก้ไขรัฐธรรมนูญสวแต่ละคนมันพูดฟังได้ที่ไหนล่ะคำก็บอกว่าพี่น้องมันจนโดนหลอกมาโดนจูงมา ไอคนที่พูดคือผู้ปัญชาการตําวดุแห่งชาตินั่นแหละถ้ามันลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอยากไปเลือกมันฝากไปถึงพี่น้องกรุงเทพอยาไปเลือกมันคนที่ดูถูกพี่น้องประชาชนแบบนี้อยาไปเลือกไอสอสอบางคนบอกว่าสวตามรัฐธรรมนูญมาตามรัฐธรรมนูญก็มีสิทธิมีหน้าที่มีศักดิ์ศรีทัดเทียมกับสอสอขอโทษครับ มือของสวที่มันมาจากปฏิการเนี่ยจะไปถือรองเท้าให้สอสอยังไม่สมควรเลยเพราะสอสอมันมาจากประชาชนจะชั่วจะดีสอสอมันมาจากประชาชนสอสอไอตัวเลขตัวทศที่พวกเขาด่ากันน่ะจะดีจะชั่วมันมีเสียงจํานวนหนึ่งมาจากประชาชนศักดิ์ศรีมันดีกว่าสวแน่นอนแล้วจะมาทําเป็นเสือบอกว่าประชาชนไปดินด่า ยาหน้าสภาวันก่อนเนี่ยไอ้เฮียไอ้เฮียไอเ้ไอเฮียเนี่ยไม่มีคําไม่สุภาพขอโทษครับยากระแดะไอ้คำว่าเฮียมันน้อยไปสหรับสอวอชุดนี้เ<ค><ณ>พราะพฤติการเนี่ยมันสุดๆในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยไม่มีทางยอมให้มีการกระทําแบบนี้ครับ<ค><ณ>สอวอตอนแรกก็มาพูดดีว่าเอออาจจะผ่านร่รางแก้รัฐมนูญบางฉบับอาจจะผ่านของ ร่างรัฐบาลอาจจะคว่ำร่างของฝ่ายค้านสุดท้ายมันก็ไปคิดแผนการที่จะซื้อเวลาออกไปอีกโดยการตั้งกรรมธิการตอนที่เราไปชุมนุมหน้าสภาวันที่24ในการพิจารณาร่างก็มีคนที่อยู่ในสภาส่งข้อความมาบอกผมว่ามันจะมีการใช้เรี่ยเหลี่ยมนี้ใช้เลี่ยเหลี่ยมนี้การที่สภาไม่สามารถลงมติรับหรือไม่รับร่างธรรมนูญหลังจากสองทุ่ม ของวันที่24มันหมายความว่ามันตั้งใจที่จะไม่ฟังเสียงประชาชนเราเรอจนถึงสองทุ่มนะครับเพราะอะไรเพราะว่าพระราชกฤษฎการปิดสมัยประชุมเนี่ยมันคือเที่ยงคืนประชุมส,สภาประชุมกันยังไงเนี่ยถ้าเลยเที่ยงคืนทุกอย่างเป็นโมฆะมันปิดสภามันซื้อเวลามาเรื่อยๆสอสออภิปรายถ่วงเวลาสอวออภิปรายถ่วงเวลาสุดท้ายประธานพักการประชุมโผล่มาอีกทีดนึงไปตั้งกรรมธิการ ศึกษาร่างแกงไปศึกษาทําไมมึงอภิปรายกันมาสองวันเต็มไปศึกษาอีกทําไม ح ح> นี่คือการตั้งใจไม่เห็นหัวประชาชนในการแก้ร่างธรรมนูญต่อให้แก้ได้รับพี่น้องสุดท้ายพี่จบไปที่สารธรรมนูนอยู่ดีและไอสารธรรมนูญนี่แหละตอนนี้กำลังจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสกัดกั้นการชุมนุมของพี่น้องประชาชนล่าสุด มีคนไปร้องที่สารรัฐธรรมนูญให้สารวิจัยว่ากระบวนการออกมาชุมนุมของพวกเราเนี่ยของผมของน้องรุงของไม้เป็นการเรียกร้องที่เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีกริยัเป็นประมุขขึ้นศาลอยู่ไม่กี่เดือนนี่ฮะเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับกระบวนการที่ทาหรอกแต่เรากระบวนการในการขึ้นศาลครั้งนี้เราจะทําให้สารธรรมนูญ เป็นตัวตลกของประเทศไทยคือคำนิสัยของท่านออกมายัางไงทุกคนในประเทศนี้จะไม่ยอมรับนี่คือกระบวนการทำอะไรกระบวนการของเราในครั้งนี้สุดท้ายการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะไม่มีทางเกิดขึ้นด้วยระบบรัฐสภาแบบนี้ครับเสนอไปอีกมันก็คว่มอีกเสนอไปอีกมันก็คว่มอีกร่างของไอรลอมันก็จ่อจะคว่ำอยู่แล้ว ทางเดียวที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้พี่น้องทุกคนรวมทั้งผมรวมทั้งนักเรียนนักศึกษาทั้งหมดต้องยอมเหนื่อยอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยต้องยินยอมพร้อมใจและเสียสละลงท้องถนนอีกครั้งหนึ่งครับ เรียนหลายคนที่มาคุยกับผมตกลงจะหยุดเรียนไปชุมนุมยืดเยื้อแล้วนักศึกษาเขาพร้อมที่จะนัดหยุดเรียนแล้วพี่น้องใช้แรงงานพร้อมจะนัดหยุดงานไปชุมนุมเอาให้มันม้วนเยียอจบแล้วและถ้าระหว่างน,นี้เห็นกำลังของพี่น้องประชาชน มันมีจำนวนมากกว่าที่เราเคยชุมนุมเลือกแนวทางการรัฐประหารเลือกแนวทางรัฐบาลแห่งชาติผมขออนุญาตเรียนตามตรงเยาวชนคนรุ่นใหม่เขาเตรียมข้อเสนอเพียงหนึ่งเดียววันก่อนแฮชแท็กในทวิตเตอร์ขึ้นเป็นล้านแล้วนั่นคือรีพับลิก เยาวาชนคนรุ่นใหม่เขาไม่ยอมอีกแล้วพี่น้องที่เป็นรุ่นผมรุ่นแก่กว่าผมอาจจะจินตนาการเรื่องนี้ไม่ออกว่าไอ้โลกที่มันสวยงามแบบอาลยประเทศอย่ามันเป็นยังไงแต่น้องนองนักเรียนนักศึกษาเขาใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ในการศึกษาหาความรู้เขามีความฝันของเขาแล้วอย่ายอม ให้ขี้ข่าปเิการมาทำลายความฝันของน้องๆเหล่านั้นผมในฐานะของคนที่ผ่านอะไรมาในระดับกลางๆเป็นตัวแทนของคนในรุ่นกลางๆเป็นตัวแทนของพี่น้องโซแดงประกาศต่อหน้าน้องๆนักเรียนว่าเราพร้อมจัดสารฝันของน้องๆทุกคนและให้มันจบในรุ่นของพวกเรานี่แหละ